สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่าตำนานรักที่สุดแสนโรแมนติก และน่าประทับใจ กับเรื่องราวของผาวิ่งชู้ ตำนานรักที่เล่าขานมาตั้งแต่สมัยโบราณของชาวล้านนา เรื่องราวเริ่มต้นจากความรักของเจ้าหญิงไทยองค์หนึ่ง ที่หลงรักกับชายหนุ่มลูกมหาอำมาตย์ ทั้งคู่รักกันอย่างลึกซึ้ง แต่ด้วยความแตกต่างของชนชั้น และฐานะทำให้ความรักของพวกเขาเป็นเรื่องต้องห้าม ในคืนเดือนมืด ทั้งสองตัดสินใจหนีไปด้วยกัน แต่โชคร้ายที่ถูกไล่ตามจนมาถึงหน้าผาสูงริมน้ำปิง เมื่อไร้หนทางหนี เจ้าหญิงจึงตัดสินใจพาคนรักกระโจนลงจากหน้าผา เพื่อพิสูจน์ว่าความรักของพวกเขาบริสุทธิ์และยิ่งใหญ่เพียงใด จนทุกวันนี้ ผาแห่งนี้ยังคงเป็นสัญลักษณ์แห่งความรักอันงดงาม เตือนใจให้เราเห็นคุณค่าของอิสรภาพในการเลือกคู่ครอง และความกล้าหาญที่จะต่อสู้เพื่อความรัก ถ้าชอบเรื่องราวนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในเรื่องราวที่น่าสนใจกันอีก ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดี